อยู่ไหนทำไมเสียงแบบ เซ็งแซ่
อ๋อเสียงพัดลมใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูปิดพัดลมก่อน
ได้ โอเค อ่ะมาดู ประโยคหนึ่งถูกเลยเดี๋ยวพ่อครูทำดูให้ดูเป็นตัวอย่าง <laughs> ดาโรมันแปลว่าหนุ่มเนาะใช่ไหม หนุ่ม
ค่ะ
เนี่ยอย่างเนี้ยคำเนี้ยเขาก็เดาว่ามันเป็นที่มาของว่าคำว่าทหารหรือเปล่านะอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่หนุ่มเป็น adjective นะเป็นวิเศษคุณศัพท์เขาเรียกว่าคุณนามนะคุณนามซึ่งมันจะผันตรงกับวิภัตติของประธานก็คือภิกขุเนาะแต่เนื่องจากว่าภิกขุเนี่ยมันเป็นอุการันเพศชายเนาะมันก็จะ วิภัตติที่หนึ่งมันก็เป็นภิกขุแต่ดหระมันเป็นวิภัตติที่หนึ่งอกรันเนาะมันก็เลยเป็นดหโรแล้วก็ภิกขุ อันว่าภิกษุหนุ่มถูกต้อง ย่อมเลื่อมใสเนาะ วิปัสสีดันติ อันนี้น่าจะผิดนิดนึงนะ อันนี้เขาน่าประโยคน่าจะผิดวิปัสสีดติ เนี่ยกริยามันผิดนะขอโทษ กริยาตัวเดิมต้องผิด นะฮะตัวนี้ผิดวิปัสสีดติ นะก็คือ ต้องลง ลงติเฉยๆเนาะกริยาผิด ย่อมเลื่อมใสในธรรมของพระพุทธเจ้าในธรรมะของพระพุทธเจ้าถูกต่อมาทีนี้อันนี้น่าจะ อันนี้งงอะไร <laughs> ตอนแรก
อันนี้คืออะไรอะคะอันนี้หนูก็งงคือเขาบอกว่าเศรษฐี
ดู อันเศรษฐีอันนี้คำที่หนึ่งที่แปลเนาะ คำที่สอง ต่อมาสาม ต่อมา แล้วก็ สี่ สี่นี่คือมันขยายจีวรานิเนาะโอเค แล้วก็ ห้า แล้วก็หกเรียงสิหนูเรียงถูกละ โดย
เศรษฐี
อย่างนี้ อันว่าเศรษฐีถูกต้อง ทีนี้ถวายเนี่ยดีที่ใช้คำนี้แต่ทีนี้ เวลาเรียง <laughs> หนูเรียงงงเนาะก็จะเป็น ย่อมให้ก็ได้หรือว่าจะใช้คำว่าถวายเลยก็ได้โอเคคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ย่อม ถวาย แล้วกันเนาะหรือย่อมถวาย ย่อมถวายหรือถวายอยู่ นะย่อมถวาย ซึ่ง จีวรทั้งหลายทีนี้คำว่านวกานินวกานิแปลว่าใหม่ มาจากคำว่านวะที่แปลว่าใหม่อ่ะ นะซึ่ง จีวรทั้งหลายต้องเป็นพหูพจน์โอเคไหม อันใหม่ จีวรใหม่ทั้งหลายแล้วกันนะจีวรใหม่ทั้งหลายอันนี้ถูกนะไม่ใช่ย่อมให้เนาะแค่นั้นเองแล้วก็ จีวรใหม่ทั้งหลาย แล้วก็วิภัตติอะไร อานังวิภัตติที่4หรือ6พหูพจน์เนาะ ก็คือ
ค่ะ ทั้ง
แด่ สามเณรมีคำว่าแด่สามเณร ทั้งหลาย ในวัดโอเคอันนี้ก็ส่วนใหญ่ถูกนะส่วนใหญ่ถูก แค่งงว่านวการนี้แค่นั้นเองโอเค ต่อมา รุกคัสมิงกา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 เลดี้กากา พหูพลานิขาดันติ นะกากาทีนี้ดูคำว่ากากาเสร็จแล้วมันก็อะไร มันเป็นขาดันติเนาะ โดยปกติขาดติมันเป็นกริยาที่เป็นเอกพจน์นะดังนั้นอันนี้จะต้องเป็น อันวกาทั้งหลายโอเค อันวกาทั้งหลายทำไร ย่อมกิน ซึ่งมันต้องมีคำว่าซึ่งด้วยซึ่งผลไม้ทั้งหลาย
อ๋อซึ่ง
ซึ่งผลไม้ทั้งหลาย
ผลไม้นี่ค่ะ
มากมาย
ผลไม้นี่อะไรอะคะพา
อะไรนะ พลานิเป็นนปุงสกลิงเนาะเวลาเป็นวิภัตติที่1หรือวิภัตติที่2พหูพจน์มันจะใช้อานิ
อ๋อ
โอเค ซึ่งผลไม้ทั้งหลาย เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนสีดีกว่ามองไม่เห็น ซ้อน หาสี เป็นสีแดงโอเค มันก็ไม่เห็นอยู่ดีต้องมีฉากต้องมี สีข้างหลังเนาะ เอาอะไรเป็นฉากหลัง
สีดำก็ได้
เดี๋ยว ดูเองแล้วกันครูอธิบายไปอยู่ละนะ
ได้ค่ะอาจารย์
ทั้งหลาย มากมาย อันซึ่งผลไม้ทั้งหลายมากมาย บางทีเขาแปลว่าเป็นอันมาก <laughs> พหูเนี่ยเป็นอันมากนะ โอเค
ค่ะ
ที่อยู่ไหน ทีนี้รุกคัสมิงเนี่ยมันขยายอะไรนะรุกคัสมิงเนี่ยขยายกากา โอเคดังนั้นเราต้องบอกว่าอันว่ากาทั้งหลายบนต้นไม้
ค่ะ
เนาะ บนต้นไม้
อ๋อ
ย่อมกินซึ่งผลไม้ทั้งหลายมากมาย โอเคเขาถึงเอามาวางไว้ข้างหน้ากากาไงโอเคว่ากาบนต้นไม้ โอเคกาทั้งหลายบนต้นไม้ That's it แค่นี้เอง นะต่อมา
ยอด
สามเณรสะทีนี้ อันนี้เริ่มยากแต่ดูเก่งอันนี้ดูถูกหนูถูกเลิศมาก
อุ๊ย
ดี
แต่ไม่แต่คำที่หนูแปลไม่ออกหนูก็เลยไป
เออ
search Google มันแปลว่าอะไร
เอออุปัชฌายโยอุปัชฌายโยก็คือผู้บวชให้พระเนาะ ผู้บวชให้พระ ทั้งหลายอุปัชฌายโยอันว่าอุปัชฌาย์ถูกต้อง แห่งหรือของสามเณร อุปัชฌาย์ของสามเณร ย่อมให้เย่ถูกต้อง นะ จีวรลืมทั้งหลายโอเคแด่สามเณรทั้ง สามเณรคนเดียวเนาะ จีวรทั้งหลายนะต้องเป็นพหูพจน์แค่นี้เอง
เอาจีวรทั้งหลาย
อันนี้ถูก 90% เย่
หนูอยากรู้ว่าทั้งหลายนี่ต้องใส่บนด้านหน้าหรือด้านหลังอะคะ
อะไรนะ
ทั้งหลายนี่ต้องใส่บนด้านหน้าหรือด้านหลังคะ
ด้านหลัง พอจีวรทั้งหลายถูกไหมจีวรานิเป็นจีวรทั้งหลาย
ด้านหลัง
แต่สามเณร
แล้วถ้ามัน แล้วถ้ามันสามเณรทั้งหลายนี่คือใส่มาด้านหลังใช่ไหมคะ
ถ้าสามเณรทั้งหลายคำนี้จะกลายเป็นสามเณรานังเนาะใช่ไหม
ไม่แล้วทั้งหลายนี่ใส่มาด้านหน้าหรือด้านหลังอะคะถ้าเป็นสามเณร
ด้านหลังสิด้านหลัง
ด้านหลังหมดอ๋อ
ด้านหลัง เพราะภาษาไทยคำขยายจะอยู่ด้านหลังเนาะใช่ไหมเออ นั่นแหละ
อ่ะแล้วว่าหนูก็เขียนผิดหมด
ด้านหลังโอเค โอเคต่อมา เอกดัสสะจำได้เนาะคำนี้เอกดัสสะ เอกาดัสสะก็คือ1 11เนาะ1เพิ่มขึ้นมาจาก10นะเป็นการบวกภิกขุ พระภิกษุ เดาว่าอันนี้ ตอนนี้หนูยังดูไม่ออกว่าอ๋ออันนี้ไงหนูใส่ข้างหน้าเข้าใจละอันว่าทั้งหลายภิกษุโอเคซึ่งมันต้องเป็นอะไร
หนูนึงถามครูหนูนึงถามคุณว่า
อันว่าภิกษุทั้งหลายหนูถูกต้องอันว่าภิกษุทั้งหลายเนาะต้องขยายแบบนี้นะ ทำอะไร ย่อมอาศัยอยู่ย่อมอยู่ใช่ถูกต้องย่อมอยู่ต่อมา ในวัด คามัสมิง มาเซตโยตโยมาเซก็คือ คามัสมิง ในวัด ในวัด ในหมู่บ้านเนาะ ในวัด3 เดือน เดี๋ยว
ได้ไหมคะหนูงงข้อนี้หนูงงมากเลยอะ
ตัวนี้หนู คามัสมิงก็คือในหมู่บ้านนะในวัดในหมู่บ้าน นะ ในวัด3 เดือน แล้วก็11หนูเอาคำว่า11หน่อย ก็คือ
11
เอกาดัสสะคำนี้ขยายก็ภิกขุโอเคไหม นะก็คือ พระภิกษุทั้งหลาย11รูป นะต้องบอกแบบนี้
อ๋อ
พระภิกษุทั้งหลายอันว่าภิกษุทั้งหลาย11รูปเพราะว่ามันขยายตัวไหนมันก็จะไว้ข้างหน้าตัวนั้นโอเคนะ
โอเค
ก็ อาศัยอยู่ในวัดในหมู่บ้านนะไม่ใช่อยู่ในป่านะเป็นเวลา อันนี้ต้องเพิ่มคำขึ้นมา ใน3 เดือนโอเค โอเค เพิ่ม ใน3 เดือน
ในหมู่บ้านใช่ไหมคะในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านมีคำนี้ด้วยในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
เป็นเวลา
ในวัด
ในวัดแล้วก็ในหมู่บ้านด้วย วัดที่อยู่ในหมู่บ้านโอเค
อ๋อคือวัดที่อยู่ในหมู่บ้าน
วัด
ในวัด
วัดที่อยู่ในหมู่บ้านในวัดในหมู่บ้านถ้าคือเราเขียนแบบนี้เพื่อให้เราเข้าใจว่า
ในหมู่บ้าน
grammar เดิมมันเป็นยังไงโอเค ในวัดในหมู่บ้าน
ใน3 เดือน
อันนี้เพิ่ม ใน3 เดือนถูกต้อง เย่ ต่อมา อรัญยัสมิงอรัญยัสมิงอรัญญะแปลว่าป่าเนาะในป่าทีนี้โจโรก็คือแสดงว่าอันนี้ต้องขยายใคร
โจร
อันว่าโจรทั้งหลายในป่าไม่โจรคนเดียว โจร อันว่าโจรในป่า นะโจรป่านั่นเองโจรในป่าย่อม หันติก็คือย่อมฆ่าซึ่งต้องมีคำว่าซึ่ง ซึ่งแล้วก็ใส่คำว่าทั้งหลายข้างหลังเนาะซึ่งมนุษย์ ทั้งหลายโอเค กี่คน อันนี้ต้องขยายเพิ่ม อันนี้ดัสะขยายมนุษย์เนาะเหมือนภาษาอังกฤษเลย
10
10 men อย่างเงี้ย 10 men ก็10 คนโอเค อย่างเงี้ย 10 boys เนาะอย่างเงี้ยเหมือนกันขยายตัวไหนก็อยู่ข้างหน้าโอเค ก็เป็นมนุษย์ทั้งหลาย10 คน เท่าไหร่ อสินะ อสินาด้วยดาบคำนี้แปลว่าด้วยดาบหรือโดยดาบอสินาด้วยดาบไม่ใช่ดาบ10อันนี้ไม่ได้โอเค ด้วยดาบ
หรือว่าดาบ10เล่มอะค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ถ้าดาบ10 เล่มจะไม่ใช้นาละ มันจะใช้อะไร อสิ เรพิ นะอสิเนพิ นะมันจะเป็นพิ โยโยหินังหินังสุใช่ไหม นั่นแหละต่อมา โดยรวมก็คือครู อย่างข้อนี้ครูก็ให้80 80% นะ ปัปพัตตสมิงปัปพัตตสมิง คือ ปัปพตะเนี่ยก็คือบรรพตนั่นแหละที่เราใช้ในภาษาไทยบรรพต ปัปพตสมิงสีห้า สีหา ก็คือราชสีห์เนาะแล้วก็รัตติยังอาหารังคเวสันติเนี่ย อย่างเงี้ยดีหนูไม่งงว่าหันติตัวนี้ไม่ใช่ลงอันตินะอันนี้คือลงติเฉยๆนะแล้วหันธาตุ นะหันธาตุแล้วก็ลงติมันเลยกลายเป็นหันติแล้วก็ไปอย่าไปสับสนกับอันติตัวนี้ อย่างคเวสันติตัวนี้คือ ใครกี่คนสีหาเนี่ยเป็นราชสีห์ทั้งหลายนะจ๊ะโอเค ต้องเป็นราชสีห์ทั้งหลาย โอเคไหม ทำลาย ในป่าด้วย ในป่าต้องขยายตัวในภูเขาไม่ใช่ในป่า อันว่าราชสีห์ทั้งหลายบนภูเขาแล้วกันเนาะ เนี่ยตัวนี้ใช้คำว่าบนดีกว่า ข้อนี้เป็น อันว่า ราชสีห์ ทั้งหลาย บนภูเขา ย่อมทำอะไรคเวสสันติ ย่อมแสวงหา นะย่อมแสวงหา ซึ่ง ใส่คำนี้ด้วยซึ่งอาหารคือใส่เพื่อให้เรารู้ grammar โอเคซึ่งอาหาร ใน เวลา กลางคืน ในกลางคืนก็ได้ไม่ต้องเวลาในกลางคืน โอเคอันนี้โดยรวมได้นะ ในกลางคืน คือหนูใช้แบบไม่ต้องแจกวิภัตติก็ได้แบบนี้เขาเรียกว่าการ แปลโดยอรรถโอเคโดยใจความไม่ได้แปลโดยพยัญชนะแบบนี้เราเรียกว่าแปลโดยพยัญชนะก็คือแต่ละตัวโดยละเอียดนะ โอเค อาจริยสะสิสซ่าอันนี้ก็เหมือนกันนี่อันนี้ถูกแต่ผิดเรื่องของ เอกพจน์พหูพจน์นิดนึงศิษซ่าก็คืออันว่าศิษย์ทั้งหลายของอาจารย์คนเดียวโอเคไหม
ว่าแล้ว
ต่อมา เพราะว่าเนี่ยหนูดูตรงนี้ก็ได้ถ้าหนูงงว่าเฮ้ยศิษซ่าเนี่ยมันเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์หนูดูกริยาก็ได้มันเป็นอันติแบบเนี้ยแสดงว่าเป็นพหูพจน์โอเค
อ๋อ
อุปถะอุปถา ก็คืออุปถาถูกต้อง อุปถาก็คำนี้แปลว่ายืนอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ยืน
ยืนอยู่ใกล้ๆเพราะว่าถะตัวนี้มันมาจากถาธาตุที่แปลว่ายืนใช่ไหมอุปะแปลว่าใกล้อุปถะ อุปถะแล้วก็พอลงกะ ปัจจัยเนี่ยมันแปลว่าผู้ที่ทำหน้าที่ยืนอยู่ข้างๆ <laughs> คือ support นะ to support คนช่วยเหลือ อันว่าศิษย์ทั้งหลายของอาจารย์ย่อม อุปถากย่อมเนาะย่อมอุปถากซึ่ง
เขียนผิด
อันนี้ต้องเป็น ซึ่งอาจารย์ นะแล้วก็
ซึ่ง
เทวสิกังเป็นอะไร ทุกๆวันในทุกวันโอเคไหม
อ่ะ
ลืมคำว่าทุกวัน ย่อมอุปถากอาจารย์ทุกวัน นะ วัน โอเค อันนี้ได้60ข้อนี้ ทุกวันเนี่ยต่อมาอุปาสโกกุติยังอันนี้อุบาสกคนเดียวถูกต้อง แล้วก็นิคิปติ นิคิปติ แต่ว่าเก็บใช่ไหม นิคิปติ ซึ่งบาท ซึ่งบาทใส่ด้วยนะเขาเรียกว่าใส่อายตะนิบาตนะอายตะนิบาตคือคำแปลจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทยโดยที่มันยังจะติดคำที่ติดวิภัตติอยู่นะเพื่อเราจะย้อนกลับไปได้ ซึ่งบาท ของสามเณรถูกเลือกใช้คำถูกในกุฏิโอเค นะ อันว่าอุบาสกย่อมเก็บซึ่งบาตร นิคิปเดี๋ยวแป๊บนึงนะคำนี้แปล นิคิปปติ อันนี้แปลว่า เก็บนะโอเคต่อมา ศิษสาอันวสิทธิ์เดิมทั้งหลาย ย่อมล้างโทวันติ ทั้งหลายเห็นไหมพอมันสิทซ่านั้นก็ลงอันติเห็นยัง ย่อมล้างซึ่งรถทั้งหลายด้วยนะระเทเนี่ยเป็นรถทั้งหลายไม่ใช่รถคันเดียวเพราะถ้าล้างคันเดียวจะเป็นระทั่งนะระทั่ง ระเท โอเค ระเทนี่คือรถทั้งหลาย กี่คัน จัตตาโร
สี่
สี่คัน ทั้งหลายสี่คัน ของใคร
แปลผิด ของอาจารย์
สี่คัน ที่ไหนคารัสมิง
นอก
คารัสมิง
มันเป็นเรือนนอกเรือนปะ
ไม่ต้องนอกสิมันต้องอยู่ข้างในคือมันอยู่ณ
ในเรือนเหรอ
ที่นั้น ในเรือน ของอาจารย์ โอเคอันนี้มันนอกไม่ได้ก็ไม่มีคำไหนที่แปลว่าสมิงเนี่ยมันเป็นนอกไม่ได้ โอเค คือ ในเรือนของอาจารย์
อ๋อโอเค
โหยอาจารย์รวยเนาะ
ไม่หนู ภาพในหัวหนูของหนูก็คือในเรือนก็คือแบบเรือนบ้านทรงไทยสมัยก่อน
<laughs> คำว่าคาระเนี่ยคาระแปลว่าเรือนที่แบบในฮินดีปัจจุบันก็ใช้คำว่าขั้นขั้นแปลว่าบ้านเป็นหลังแต่ถ้าคำว่าคามะมันคือหมู่บ้านโอเค คือมันเป็นเขตคามอ่ะเป็นบ้านคำนั้นจะแปลว่าบ้านที่แปลว่าหมู่บ้านเวลาเขาแปลเขาเลยมักจะแปลคำนี้ว่าเรือนเพื่อเฉพาะเจาะจงไปที่ บ้านที่แบบเป็นหลังๆที่แปลว่าครอบครัวด้วยโอเคปะ
อ๋อ ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าเขาแปลว่าบ้านปั๊บในบ้านมันจะหมายถึงคามะทันทีโอเค ที่ ชนย่อมไป ชนย่อมไปสู่เนี่ยประมาณนี้โอเคต่อมาโคปาโล โคบานคือมาจากคำว่าโคแล้วก็ปาละที่แปลว่ารักษานะผู้รักษาวัวคือ คนเลี้ยงวัวนะ เป็นผู้ชายถูกต้องเป็นนายโคบาลถูกต้องนะอันว่านายโคบาลปัสสติย่อมเห็นถูกต้องนะยักษ์ซึ่งยักษ์ นะกี่ตัวหนึ่งตนเวลาเขาใช้คำในภาษาไทยเราจะมีลักษณะนาม
ตน
ย่อมเห็นซึ่งยักษ์หนึ่งตนในป่าในป่าเนี่ยไม่ใช่บนป่าเนาะ <laughs> ในป่า
ในป่าไม่หนู พอเวลาแปลหนูแปลเอ๊ะมันจะแปลซ้ำได้ไหมในวัดในป่า
ได้เพราะว่าคือเราเรียนเพื่อรู้ก่อนว่าวิภัตติเดิมมันเป็นอะไรนะไม่ใช่ซึ่งป่าแน่นอนนะ ซึ่งอันเนี้ยถ้ามันเป็นวิภัตติ ที่หนึ่งที่สองนะซึ่งป่าตัวนี้จะแปลว่าซึ่งป่าทั้งหลายซึ่งมันเป็นไปไม่ได้วัดบ้านวัด วิหารเดียวเนี่ยไม่ได้เนาะโอเค ใน ก็คือ อาจจะเป็นบอกว่า ใช้อะไรในป่า ในป่าในวิหารในวัดเดี๋ยว ในป่าในวัด ป่าของวัดน่ะเข้าใจไหมคือวัดป่ามันจะมีป่าอยู่ด้วยในวัดโอเค <laughs> นึกออกปะ คือมันเป็นป่าในวัดน่ะ ใช่ไหม ในวัดในป่า อ่ะเอาแบบนี้แต่ไม่ได้ผิดมากมายแต่เพียงแค่เราใช้คำว่าบนป่ามันได้ <laughs> อันนี้คือตามหลัก common sense เนาะโอเคได้อันนี้ได้9 9จันทราจันทราแบบ คนดุร้ายนะที่เป็นพอลงละปัจจัยก็คือผู้ที่ ร้าย ผู้ที่ไม่ดีอ่ะเป็นผู้ที่แบบ เลวทรามเขาใช้คำนี้ จันทานคำเดียวกันจันดา เป็นกี่คน แล้ว
ได้
<laughs> เอามาไว้ข้างหน้าอีกละเอามาไว้ข้าง
หนูชอบไว้ข้างหน้าหนูก็นึกว่าเอ๊ะตอนครูเขียนหนูก็จำไม่ได้ว่าครูเขียนไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังหนูก็เลยเขียน
อันว่าโจรแต่เข้าใจถูกอันว่าโจรทั้งหลายดุร้ายทั้งหลายแล้วกัน ตรงเนี้ย ย่อมขโมยอวหรันติเนี่ยอวะแปลว่า มันเป็น อุปสรรคแปลว่าเอาลงมาหระก็คือนำปาไปนำลงนำลงก็คือพรากแล้วกันเนาะถ้าครูแปลครูจะแปลคำนี้ว่าพรากนะพรากซึ่ง ย่อมขโมยได้ ย่อมขโมย ซึ่งม้าทั้งหลายเนาะตรงนี้ต้องเป็นเนี่ยใส่ทอไปนะซึ่งม้าทั้งหลายต้องย่อมขโมยซึ่งใส่ด้วยซึ่งม้าทั้งหลาย นะแล้วก็ ของมนุษย์ทั้งหลายด้วย โอเค ของมนุษย์ทั้งหลาย ในนิคมนิคมเนี่ยก็แปลว่า ชุมชน โอเคนิคมะนิแปลว่าลงแล้วก็คมะแปลว่าไปในชุมชนได้โอเค อันนี้8แล้วกัน โสรสะเท่าไหร่16นะโสรสะ คาโว คาโบคาบุงคาโบคาโบคาโวก็คือโคกี่ตัว
หลายตู
โคทั้ง หลายตัวเนาะต้องเป็นทั้งหลาย โสรสะคาโว ทำไม คือถ้าตัวเดียวจะโคโอเคถ้าเป็นโคตัวเดียวจะเป็นโคถ้าหลายตัวเป็นคาโวโอเคนี่คือวิภัต โคคาโว ตอนให้ท่องก็อะไรโคคาโบคาโวคาโบคาโวคาเวนะคาอะไรไม่รู้จำไม่ได้ มีคนพยายามคิด วิธีนี้อ่ะโอเคต่อมา อันว่าโคทั้งหลาย16ตัว นะ16ตัวย่อม ตาย นะเห็นไหมพอทั้งหลายมันจะเป็นอันติ ย่อมตาย ด้วยความประมาทนี่ประมาททอทหารเนาะไม่ใช่นอนหนูทอทหาร ประมาท ของใคร ต้องไปของกุลบุตรทั้งหลาย ต้องความ
อ่ะ หนูไม่ได้เขียนไว้
ของกุลบุตรทั้งหลาย ของ กุลบุตรทั้งหลาย
อ๋อกุลบุตรหนูนึกว่าแปลว่าอะไรหนูก็ไป search ใน Google มันก็ไม่ขึ้น
กุลบุตรเนี่ยมันคืออะไรนะ ก็คือลูก หลานผู้สืบตระกูลแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะแปลว่า ผู้ดีนะกุลบุตรกุลธิดาเป็นลูกที่ดีอย่างเงี้ยโอเค แต่ว่าในที่นี้น่าจะไม่แปลขนาดนั้นโอเคต่อมา14สามเณโร เณรคนเดียวถูกต้อง ย่อมให้โอเคซึ่งอาหารใส่ซึ่งหน่อยซึ่งอาหาร แก่ลิงทั้งหลายนะแก่ลิงทั้งหลาย อัมบรุเคก็คือ ที่ไหน บนต้นไม้ลิงทั้งหลายบนต้นมะม่วง เพราะมันลงลูกเขถูกไหม บนใช้คำว่าบนด้วย ไม่ใช่ใต้ไม่น่าจะใต้นะ ลิงอยู่บนต้นไม้ไหม ลิงอยู่ได้นะ มันต้องเป็นบนต้นไม้บนต้นมะม่วง บนต้นมะม่วง ในวัดโอเค อันนี้ต้องเรียงสลับไปนิดนึงโอเคสุดท้าย คามโพชโก เนี่ยคามโพชโก ก็แปลว่า ผู้ที่ให้ อะไรให้ทรัพย์สมบัติแด่เมืองแด่หมู่บ้านอะไรเงี้ยนะ ก็คำนี้เขาใช้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ คามโพชโก เนี่ย ทำอะไร วันดติ ย่อมไหว้ซึ่งอาจารย์ ของกุลบุตรทั้งหลายโอเคต้องมีคำนี้ด้วย ของกุลบุตรทั้งหลาย นะเพราะว่ามีกุล บุตรตานังเนาะย่อมไหว้ ย่อมไหว้ ซึ่งอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ ของกุลบุตรทั้งหลาย ทั้งหลาย ที่ไหนในหมู่บ้านอย่าได้ถูกต้อง โอเค เฮ้ย ดีมากโอเคครูให้ประมาณ80แล้วกันโดยรวมนะ 80% เย้ ถือว่าผ่านวันนี้ ครูพอใจนะจ๊ะ <laughs> เนี่ยมันต้องทำแบบนี้นะ ประเด็นก็คือพอเราฝึกทำแล้วก็มันจะได้วิธีของการแบบเอ๊ะเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะคำนี้มันจะอยู่ข้างหน้ามันจะอยู่ข้างหลังยังไงเนาะโอเค